ไลฟ์สด ขอให้ถูกรางวัลที่1เลยนะครับขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับ อาจารย์ก็ซื้อแล้ว ซื้อเลขตัวเองนะครับซื้อในกองสลากพลัดนี่แหละ สวัสดีค่ะอาจารย์งวดนี้ขอปังๆนะครับเลขธูปมาแล้วนะครับเลขธูปมาแล้ว เลขธูปเรามาแล้วนะครับเลขธูปเรามาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์98 98 93นะครับ82 82 83ตัดเล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามเลขธูปปู่อนันตนคราชนะครับ8กับ3ตัวเดียวกันนะครับ8มา2ตัวต้องตีเป็น82ด้วยนะครับ8มา2ตัวต้องตีเป็น82ด้วย82 83นะครับ งวดนี้ต้องมาแล้วแหละงวดนี้ต้องมาแล้วนะครับ งวดนี้อาจารย์ว่าน่าจะออกเลขสูงนะครับงวดนี้อาจารย์ว่าน่าจะออกเลขสูง ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าศรัทธาพารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าศรัทธาพารวยขึ้นมานะครับมักจะ6886อันในเว็บเอาคักๆ8998นะครับ งวดนี้ในใบอาจารย์ก็ฟันนะตัวฟันอาจารย์ก็ฟันนะจะบอกไว้ให้นะครับงวดนี้เลข9มาแรง งวดนี้เลข9มาแรงนะครับ8998อัดเลย8998อัดเลยนะครับเพราะว่าใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP อาจารย์จะเห็นอาจารย์ฟันให้แล้วนะครับงวดนี้ มาตรงกับเลขธูปปู่อีกนะครับเพิ่มความมั่นใจไปได้เลยนะครับใครที่ไม่เคยถูกหวยนะครับที่ไม่มีดวงนะใครที่ไม่มีดวงนะครับซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกนะครับนี่ แนะนำให้บูชาชุดนี้เลย499นะครับใครที่ไม่มีดวงนะครับนี่ ชุดนี้499นะครับ ใครที่ไม่มีดวงซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกนะครับนี่ชุดองค์นี้นะครับปู่เวทนะครับแล้วก็ปู่อนันตนคราชนะครับ นี่ บูชาไปแล้วนี่ทักมาไม่เคยถูกหวยก็ถูกหวยนะครับทักมาหาอาจารย์นะครับ บางคนบูชาไปแล้วชุดหนึ่งมาบูชาอีกชุดที่สองนะครับเอาไป ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูใบแนวทางอาจารย์นะครับแล้วก็ ชุดฟันนะเตรียมตัวแคปหน้าจอเอาได้เลยนะครับใครที่แคปแล้วก็พิมพ์คำว่าศรัทธาพารวยขึ้นมานะครับ อาจารย์จะ ให้ใบแนวทางอาจารย์แล้วก็ให้ตัวฟันเน้นๆแค่5ตัวนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์นะครับ กดลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับบูชาเลขธูป99 บาทนะครับเลขธูปปู่อนันตนคราชอบอลนะครับ เลขธูปปู่อนันตนคราชอบอลนะครับเอาไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับนี่ เอาไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มใบดำเด่นศูนย์นะครับชุดเต็มใบดำเด่นศูนย์นะครับ01 03 04 06นะครับ01 03 04 06นะครับตัวกันนะครับตัวกัน81 83 85 89นะครับ นี่เห็นไหมตัวกัน ตรงกันกับเลขทูบนะครับตรงกันกับเลขทูบเลย81 83 85 89นะครับศรัทธาพารวยนะครับใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมานะครับ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาได้เลยนะครับ งวดนี้อาจารย์ ฟันศูนย์นะครับงวดนี้อาจารย์ฟันศูนย์นะครับบูชามาแล้วค่ะอาจารย์นะครับขอบคุณมากนะครับใครที่บูชาแล้วก็ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ตัวกัน81 83 85 89แคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมานะครับแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมา บูชาทูบก็เข้ากลุ่มได้นะครับบูชาทูบก็เข้ากลุ่มได้นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนนะครับใครที่อยากบูชา เสื้ออาจารย์นะครับสิทธิ์อบอลนะครับราคาเดียวเลย399รวมส่งนะครับทุกไซส์ราคาเดียวนะครับ399นะครับ ป้าแมวสวัสดีนะครับ ซื้อไว้ทุกตัวแล้วค่ะอาจารย์นะครับ เฮงๆนะครับเฮงๆรวยๆนะครับใครที่ซื้อเลขอาจารย์ได้ทุกตัวนี่ซื้อไว้เลยนะครับไม่ต้องไปเก่งนะครับไม่ต้องไปเก่งนะครับบางคนนี่ซื้อทีละ20ตัวนะครับยังไม่ถูกก็มีนะครับ ใครที่ตามอาจารย์นี่ไม่ต้องไปเก่งให้ยากนะครับ ถ้ามีทุนเยอะซื้อเลยทุกตัวอัดเลยนะครับส่วนตัวที่อาจารย์ฟันให้ค่อยมาหนักเยอะๆเอา ตัวที่อาจารย์ฟันให้ค่อยมาซื้ออัดเยอะๆเอานะครับ01 03 04 06นะครับ81 83 85 89ฟันเม็ดเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ฟันเม็ดเดียวงวดนี้99นะครับ99นะครับมาน่ามา กันเบิ้ลไว้เลยนะครับกันเบิ้ลไว้เลยนะครับน่าจะมาเบิ้ลด้วยนะครับงวดนี้กันเบิ้ลไว้เลย99 499นะครับ ตัดซื้อด้วยนะครับตัดซื้อด้วยนะครับ3ตัวอาจารย์ให้หางเดียวนะครับ3ตัวอาจารย์ให้หางเดียวตัดซื้อด้วยนะครับ99 499นะครับ วิ่งรูดรวย นะครับวิ่งรูดรวยนะครับ เลขทูบเราวันนี้ได้988ส่วนใบฟันอาจารย์ให้499นะครับเม็ดเดียว99เดี๋ยวให้สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายอาจารย์จะให้ตัว เน้นนะครับตัวเน้นที่อาจารย์เจาะให้นะครับตัวเน้นที่อาจารย์ฟันให้นะครับ ตัวเน้นงวดนี้นะครับ ตัวเน้นงวดนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับพิมพ์ขึ้นมาให้อาจารย์เลยนะครับพิมพ์ขึ้นมาให้พี่ๆท่านอื่นเห็นด้วยนะครับ งวดนี้นะครับ5ตัวที่อาจารย์เน้นให้นะครับ ใครที่ฟังอยู่นะครับพิมพ์ขึ้นมาให้สมาชิกท่านอื่นเห็นด้วยนะครับ งวดนี้เด่น0นะครับวิ่งรูด0ไว้เลยนะครับงวดนี้เด่น0นะครับ เด่น0นะครับเน้น5ตัวฟันนะครับ06 09นะครับ06 09 85 89 99นะครับใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมาให้สมาชิกด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ให้ ใครเห็นแล้วนะครับพิมพ์ขึ้นมาให้สมาชิกด้วยนะครับ06 09นะครับ แล้วก็85 89แล้วก็99นะครับใครทันพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะครับใครทันพิมพ์ขึ้นมาด้วย อาจารย์พิมพ์ให้แล้วนะครับ เด่น0เด่น0 0 6 0 9 8 8 5 8 9 9 9นะครับ ในกลุ่ม VIP อาจารย์ลงให้ตั้งแต่วันที่อาจารย์ลงหวยรัฐบาลวันแรกเลยนะครับในกลุ่ม VIP นะครับใบฟันอาจารย์ชุดฟันอาจารย์ฟันให้ในกลุ่ม VIP ตั้งแต่วันที่อาจารย์ลงให้แล้วนะครับใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม VIP นะครับก็เอาในหน้าไลฟ์สดเลยนะครับเพราะว่าใบฟันชุดฟันเน้นๆ5ตัว อาจารย์จะไม่ให้หน้าเพจนะครับอาจารย์จะให้เฉพาะในกลุ่ม VIP นะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับบูชาเลขธูป99 บาทก็ได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับ บูชาเลขธูป99 บาทก็ได้เข้ากลุ่ม